กิ่งล่างของต้นทุเรียนกับกิ่งบนของต้นทุเรียนแตกต่างกันยังไง กิ่งไหนดีกว่ากัน มาฟังจากปากคุณลุงดา อายุ เจ็ดสิบหก ปี เจ้าของสวนทุเรียนที่จังหวัดจันทบุรี ผู้มีประสบการณ์ปลูกทุเรียนมากว่า หกสิบ ปี ในคลิปนี้กันดูครับ
เออแล้วนี่ผมสงสัยก็คือเห็นไหมตอนเนี้ย กิ่งมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมลุงแล้วพอต้นมันใหญ่เข้าอ่ะทำไมกิ่งมันหายไปหมดเลยไอ้กิ่งเตี้ยๆกิ่งเตี้ยๆน่ะ
มัน ทุเรียนทุเรียนเราปลูกที อ่าทุเรียนปลูกทีนะ
อ่า
ทุเรียนปลูกทีพอมันโตขึ้นโตขึ้นมันก็ทิ้งกิ่งข้างล่างขึ้นไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเพราะว่ามันจะมายันกันมันไม่ได้อากาศกูจะขึ้นไปอย่างเดียว
อ๋อก็ก็คือมัน
อ่า ถ้าทุเรียนปลูกห่างๆนะถ้าคนมีที่เยอะ
มัน อ่า ครับ
มันก็ปลูกห่างๆมันก็จะเป็นพุ่มสวย
อ๋อกิ่งข้างล่างก็ยังเยงอยู่
แล้วก็ ข้างล่างถ้าจริงๆเขาก็จะไม่เอาเขาจะเอาจากพื้นขึ้นมา
อ่า
ประมาณเมตรห้าสิบเออมันก็ต้นเนี้ยนะ
อ๋อ อ่าอ่าเนี่ยนะ
เออมันก็ต้นนี้เขาจะเอากิ่งไว้ขนาดนี้ถ้าอยู่ต่ำๆเขาไม่เอา
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าต่ำๆต่ำเกินไปเนี่ยแล้วโอ้มันต่ำมาแล้ว
เออ
กิ่งต่ำจริงถ้าใกล้จริงๆไม่ติดลูกมีดอกมีอะไรไม่ติดร่วงหมด
เหรอ
เออ
อ๋อไม่ดีกิ่งต่ำ
ให้ปุ๋ยให้อาหารนี่มันจะกินทางไหน
อ่า อ่า
มันอยู่ใกล้มันอยู่ล่าใกล้ล่าใกล้โคนแทนที่มันอยู่โคนนี่มันจะกินก่อนเขามันโง่
มันก็กินก่อน อ่ะ
โง่อาหารต้องขึ้นไปปลายยอดก่อน
เอาเหรอ
เออมันกินทางยอดก่อนมันจะขึ้นไปก่อนเออ
กินยอดก่อนเหรอ เออ
ยังบอกว่ามึงน่ะมันโง่อาหารวิ่งผ่านไปมึงยังไม่กินเลยให้ไปถึงยอดก่อนมึงถึงจะกิน
เหรอ
คนดีข้างบนเขากินหมด
อ๋อ
เออมันถึงไม่ติดไงปลูกทุเรียน
อ๋อไอ้กิ่งไอ้ไอ้กิ่งล่างมันก็เลยไม่ค่อย
ไม่ไม่ไม่ติดไม่ติด
ไม่ค่อยติดไม่ดีด้วย
สังเกตดูทุเรียนน่ะ
เออ
มันจะไปดกอยู่ข้างบน
โอ้เออ
ดกอยู่ข้างบน
ครับ
เออเนี่ยอย่างต้นเนี้ยไอ้กิ่งต่ำๆมันมีดอกเนี่ยไม่ค่อยมีดอกงูไปอยู่ข้างบนเป็นก้อนก้อน
เออ เหรอ อ๋อมันวิ่งขึ้นบนก่อนเลย
เออก็บอกมึงโง่
อ๋อ
เอออาหารปุ๋ยเป๋ยวิ่งผ่านมึงยังมองเฉย
โอ้โหนี่นี่ได้คุยกับลุงนี่ได้ความรู้เยอะมากเลยอ่ะ
เออ
เออผมไม่รู้หลายอย่าง
คลิปนี้นะโทนี่ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงดาที่มาให้ความรู้กับพวกเราเป็นวิทยาทาน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจถ้าใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียน อย่าลืมตามช่องของทุเรียนโทนี่หมวกฟาง มีคลิปใหม่ลงทุกวันครับ สวัสดีครับ